อ่าเดี๋ยวผมพาชม ATV AODES พัน L นะครับ รุ่นออปชั่นจัดเต็มไปชมกันครับ ตอนนี้เหลือสีสุดท้ายนะครับ เหลือสีนี้นะครับ เป็นสีเทาคาดเหลืองเลมอนหล่อๆแบบนี้ ออปชั่นบอกเลยว่าจัดเต็มที่สุดในประเทศไทยนะครับ ในขณะนี้ แล้วก็ราคาจับต้องได้เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ก็โหนี่ครับ ออปชั่นนะครับหม้อน้ำยกชุดนี้นะครับ ชุดยกเนี่ยก็เกือบ ห้าหมื่น เลยนะครับ ถ้าสั่งมาใส่เองนะครับ มีเกราะป้องกัน มีเกราะด้านข้างนะครับ มี roll bar ครบเลย มี snorkel ด้านบนนะครับ สามารถมุดน้ำได้มิดนะครับ ถ้าไม่จมถึง snorkel นะ ยางให้เป็นยางมัดมาทุกคนเนี่ยครับ ยางมัดเลยบางๆแบบนี้สำหรับลุยโคลนแล้วก็ขอบ สิบสี่ นะล้อ beadlock ตัวนี้คือกันยางหลุดขอบนะครับ ปล่อยยางอ่อนๆเพียง ห้าหก นะครับก็ยางก็จะไม่หลุด ปล่อยยางอ่อนๆเพื่ออะไรเพื่อลุยนั่นเองนะครับ ให้หน้าสัมผัสมันจับกับดินได้เต็มที่ คันนี้นะครับเป็นไซส์เรียกว่าไซส์ยุโรปนะครับ ขายดีมากนะครับ ขายดีในต่างประเทศด้วยนะครับกำลังมาเลยครับ ใหญ่มาก ต้องบอกว่าเครื่องยนต์นะครับเป็น สอง สูบ V-Twin บล็อกเดียวกับ Can-Am เด๊ะๆนะครับ เพราะว่าเจ้าของ Can-Am กับ Audience เนี่ยคือเจ้าของคนเดียวกันนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้พูดมั่วนะ เจ้าของคนเดียวกันจริงๆนะครับเขาเปิดอีกแบรนด์หนึ่งแล้วก็ลดสเปคลงมาเพื่อตีตลาดกลางนะครับ อ่า ประมาณนี้เครื่องยนต์ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ตัวนี้นะครับแฮนด์ไฟฟ้า เกียร์ออโต้นะครับ ซี วี ที ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ แน่นแล้วก็ทรงพลังมากนะครับ ถ้าไม่เบิ้ลนี่ไม่ไม่สนั่นนะ เดี๋ยวผมฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย เป็นไงฮะ เดี๋ยวฟังเสียงท่อครับ ผมบอกเลยนะ น้องๆฮาร์เลย์นะฮะ ถ้าได้ท่อสักใบนะทุกคน ถ้าได้ท่อสักใบนะ ผมบอกเลยว่า โอ้โหเสียงแบบฮาร์เลย์เลยปับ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 เลยนะ สุดยอดนะฮะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหลือสีสุดท้ายนะฮะ ใครสนใจอยากเอาไปใช้ในงานแบบไหนนะครับ ก็โทรมาปรึกษาได้ครับ ยินดีให้บริการเรามีหลากหลายรุ่นนะครับ มีตั้งแต่ขับสอง ขับสี่ ขับสี่มือสองก็มีโพลิสนะครับ ตัวนี้แสนสองเก้านะครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับ ตัว ห้าร้อยซีซีจะส่งรายละเอียดให้นะครับ โทรมาเลยฮะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม หก สอง หก สี่ ผมเทวายินดีให้บริการครับ ส่วนคันนี้อ่าคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปประจำการที่หนองคายนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับไปประจำการแล้วก็ท่านใดที่อยู่ในเขตจังหวัดหนองคายนะครับ สามารถเข้าไปดูไปชมตัวจริงได้นะครับ ตัวนี้นะครับเรามีตัวแทนจำหน่ายนะครับที่หนองคายแล้วนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูนะครับ หรือทักหาผมได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ